หากคุณกำลังมองหายาสีฟันที่ช่วยให้ฟันขาว ป้องกันฟันผุ ปกป้องคูณสาม เหงือกแน่น ลดกลิ่นปาก ลดเสียวฟัน ต้อง Kincare หลอดนี้เลยค่ะ ด้วยสูตรไม่มีน้ำตาล คุณสมบัติมาแบบครบถ้วนเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของคราบพลัก ชา กาแฟ ใครที่ชอบสูบบุหรี่และทำให้ฟันเหลือง สีฟันไม่สม่ำเสมอไม่เท่ากันนะคะ ก็ขอแนะนำหลอดนี้หลอดเดียวจบเลยนะคะ ป้องกันฟันผุ และก็ลดแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นปากได้ดีอีกด้วยค่ะ คุณจะมีฟันที่ขาวสดใส ยิ้มแบบประทับใจเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ อีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือเขาจะช่วยบำรุงเหงือกนะคะทำให้เหงือกแน่น ลดปัญหาเรื่องเหงือกล้นนะคะ หรือว่าฟันโยกได้ดีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องลิ้นแบบขาวๆอ่ะ เราสามารถที่จะใช้แปรงลิ้นนะคะ แบคทีเรียที่ติดอยู่ตามลิ้นนะคะ ลิ้นขาวๆเนี่ยก็จะหายไปทำให้เราเนี่ยรับรสชาติต่างๆได้ดีขึ้นอีกด้วยนะคะ
Kincare คัดสรรส่วนผสมจากธรรมชาติ ช่วยให้ช่องปากสะอาด ฟัน แข็งแรง กลิ่นปากลดลงได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ อีกทั้งยังมีสารสกัดจากพืชที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้ปากเราไม่แห้งหลังการแปรงฟันค่ะ ลดอาการเสียวฟัน มีสารป้องกันฟันผุ ทำให้ลมหายใจหอมสดชื่น ลมปากสะอาดสดชื่นยาวนาน
วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยนะคะ บีบแค่เมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นเอง เพราะว่าเป็นสูตรที่เข้มข้นมากนะคะ แปรงแค่เช้ากับเย็นแค่นี้นะคะ คุณก็จะเห็นเลยว่าฟันของคุณสะอาดขึ้น ลมหายใจหอมสดชื่น เวลาคุยกับใครเนี่ยไม่มีใครที่แบบทำหน้าเหยเกใส่เรานะคะ หรือว่าในช่วงนี้เนี่ยเราจะต้องใส่แมสบ่อยๆเนาะ บางทีอ่ะโอ้โห กลิ่นอบในแมสก็คือกลิ่นปากของตัวเอง ใช้ Kincare หลอดนี้นะคะ รับรองว่ากลิ่นเหล่านั้นจะหมดไป จะได้แต่กลิ่นลมหายใจที่หอมสดชื่นค่ะ